สบายดีปะลุง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบกันคือเก่าปะลุงกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา มื้อนี้บ่าวขวัญกะสิพาปะลุงมาหาปลาปะลุงเอ้ย มาหาปลาอยู่คลองเนาะ หรือว่าอยู่ตะพังโขง อยู่แม่น้ำโขงปะลุงเอ้ย มากันสี่คนปะลุง จะได้ก็ไปเบิ่งไปชมกันว่าสิได้หรือบ่ได้ปะลุงเอ้ย เฮาก็มากับแม่หนูนาปะลุง ตอนนี้กำลังกะเกียมปะลุงเอ้ย แม่หนูนาก็ได้
สบายดีพี่น้อง เบิ่งของแล้วนะ ใส่มีหยังแหน่ว่าอุปกรณ์เฮาถือมานี่ มีไฟโคมพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือสิแม่นรถของพ่อน้องเดือนกับแม่น้องเดือนปะลุงเอ้ย
แต่พอจะ
แม่น อันนั้นรถบ่าวขวัญเองปะลุง มากับแม่หนูนาเพิ่น
ไป
มาฮอดนี่ก็สิพากันไปต่อกันเลยปะลุงเอ้ย
ลงมาเบิ่ง
ไปเบิ่งไปชมกันว่าสิได้หรือบ่ได้
เขาเจ้าก็ขี่เฮือ ขี่เฮือ
ป๊าดโธ่ แม่น้ำของปะลุง
ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังจักโมงวะ ประมาณ
6-7 โมงนี่แหละ
6 โมงพู้นแหละ ได้แหละ 6 โมงกว่า
อยู่ทางนั้นก็สิเป็นฝั่งไทยปะลุงเอ้ย ที่ปะลุงเห็นน่ะ
มีแสงไฟ
แสงไฟเนาะ สิเป็นทางด้านมุกดาหารเด้อปะลุงเด้อ ทางด้านนั้น มุกดาหาร
เตรียมสะดุ้งพี่น้อง แม่หนูนาเห็น
ข่อยได้ทอง
ปลาหลายเดี๋ยวนี้
แม่หนูนาเพิ่นกำลังสิเห็นปะลุงตอนนี้
มาเร็ว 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 สิบ่ทัน เร็วๆ สิบ่ทันข่อย
แม่หนูนากำลังสิกะเกียมปะลุงเอ้ย
เกียมสะดุ้งหลาย สะดุ้งก็หกศอก เจ็ดศอก
แม่น้องเดือน เพิ่นก็มากับสามีเพิ่นปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ยังเดือกับข้าวยังบ่ทันแม่น้องนา
บ่าวขวัญกับแม่น้องหนูนาเนาะ พากันหัวขวัญเพิ่น พากันนั่นขี่รถดีดดงดงดงผัวเมียเพิ่น
อ้าว ข่อยจอดถ่าซุมเจ้ามาเฮิงๆ โอ้ย ว่ารถเสาะคือสิบ่มา
บ่แม่นดอก คืออันพ่อลูกอ่อนค่ะ อันซ่าน้ำพ่อลูกอ่อน บ่าวขวัญเนาะ พ่อลูกอ่อนเฮ้ย ได้สักษา
ไปไปว่ะ ยันรถเขาเสาะ ยันเขาบ่ไปว่ะ ยันเขาบ่ไป โอ้ เขาก็ลุยกันสองคนว่ะ
สังเกตปะลุงปลาเนาะ ปลาบ่อน
อันนี้อันสิบ่ได้ถิ่มเด้อ ตอกนี่สิไว้มัดบัดนี้
โอ้ย บ่ได้ถิ่มเว้ย ยัดไปโลดเนี่ย
บ่าวบุญเพ็งเพิ่นว่าเห็นปลาน้อยแล้วซั่น
นี่แหละสอนนะ นี่สอนโลด
เฮาก็ไปสอนเนาะ สอนเนาะ
แม่นแม่น
ใส่ยังได้ก็ใส่ได้
มองนี่เบิ่งคือสิบ่ส่งดอก มองนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ คันบ่เวิ้นว่า
เฮามามื้อนี้ปะลุงก็สิมีอยู่เนาะ มีอยู่ เขาฮ้องสะดุ้งนี่ฮ้องได้เนาะ
สะดุ้งฝั่งไทยจักเด้ จักเอิ้นแนวใด
สะดุ้งคือกันแหล้ว
สะดุ้งซะเนาะ
เนาะ
แล้วก็แยงปะลุงเอ้ย
แยงสอน
แยงสอน
บ่แม่นว่าตื่นจะสะดุ้งวะ
<laughs>
สะดุ้งตื่น
สะดุ้ง สะดุ้งตื่นว่ะ พี่จ้างบ่มาของมาน้องปุ้งแวงบาดนี้
เฮาก็มาประมาณ
มาไพ่อยู่ในไสเฮ้ย?
5 โมงแลงป้าลุงเอ้ย หามาเนาะ แม่นน้องหนูนา หลังจากที่บ่าวขวัญไปส่งอันข้าวโพดให้พ่อน้องไข่ดาวเพิ่นเนาะ ก็มาเลย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย อัน
พู้น พ่อบุญเพ็งก็สิกะเกียมแล้วบาดนี้
สะดุ้งนี่ก็ตึกตั้งแต่อันยามเข้าอันนะ ปลาลงก็มาหลุกมาย่องมาแยง
แต่ข้าวเขาใหม่ปลามันบ่เฮ้ย
นั่นแหละ นั่นแหละ
พ่อน้องเดือนเพิ่นก็ยังเยื้องหาปลาอยู่ป้าลุงเอ้ย
บ่มีหยัง บ่มีหยัง
ไหวไหวแม่
ของบ่าวขวัญสิตีลังกาลงก่อน
ทางด้านนี้ก็สิเป็นดอนป้าลุงเอ้ย
มันสิค่ำสิมืด
แต่ว่าดอนเพิ่นก็ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังอยู่เนาะ อยู่อันดอนหั่นแหละ อยู่กลางแม่น้ำ เว้าง่ายๆ ก็กลางแม่น้ำ มันเป็นดอน เด้นี่ คนก็สิไปอยู่ก็สิประมาณ
ทางไทยเป็นจังหวัดอะไร
หลายอยู่เด้อป้าลุงเอ้ย จังหวัดอำนาจเจริญป้าลุง
โอ้ ฮู้จักอยู่เนาะ เด้อ ไปพ้นเจ้าไกลอยู่
สิปันมาหาแหบเลยได้ อันเพิ่นถามว่า อันไปท่าประชุมนั่น พังนั่นนั่น เพิ่นว่าพังประชุมทาง อันท่าประชุมพังทางนั้น เพิ่นว่า เพิ่นฮ้องบ่เป็นเนาะ อันจักอีหยัง
ท่าประชุมพัง
เออ ท่าประชุมพังนั้นเพิ่นว่า
ที่แท้เด้
ที่แท้ก็ทางนั้น
ทางนี้แหละ
เออ พัง
ที่แท้ทางนั้นมันอุบลเนาะ
แม่นบ่
แม่น อุบล อุบล
อุบลราชธานี
มากันเลยไป
เสร็จเรียบร้อย หังยังบ่เสร็จอยู่
ห้วย
มันคือเกาะกันเฮ้ย
บ่เสร็จจะได้ ที่คาแต่ที่มันมาสวนเอาอันนี้ เรียกหัวมันนี่
เออ
เนี่ยได้อันนี้คือ
จักเลยเด้อ ข้อยบ่เคยกาย
โตใส่พี่
จะเอาเกาะแก้ว
ต้องถอดออก
เพิ่นพาเอาแฮงป้าลุงเอ้ย
อ้าว
เออ เออ ชอบใส่บัดนี้
โตใส่พี
มีจังหวะอีกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีจังหวะก็บ่ได้อีกแหละ นี่ สิเข้าไปแนวใดอีกบาดนี้
ลองมึงดูบาดนี้
ลองเด้อ
มาสิเหยียบเลย ใจเย็นๆ
งามแท้วะ
เหยียบแต่ว่าเขา
เหยียบนะฮะ มันหมุนนะ
เอาหวังที่เลิกๆ กูบ่วะ
บ่เลิกดอกนะ ทำนั่นแหละ
มันบ่ของบ่เนาะ
บ่เลิกดอก ลองนะ
เอาต้องลงมันเลิกนะ
เอา มันสิน้ำบ่พัดสะดุ้งบ่
พัดเลย
น้ำแห้งบ่เอ้ย
บ่มีคอ
นี่วางเวิร์ดมันนี่
โอ้โอ้ ระวังย่อบ่ก็ได้ ยานมีคอนมีไม้
ຖືກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີຈັກໂຕ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ ບໍ່ສົມປວດປະລຸງເອີຍ. ປາດ ແມ່ນ້ອງເດືອນ ນ້ອງເດືອນກໍຊິປ່ຽນມຸມ ພົບແມ່ນ້ອງເດືອນ.
ບໍ່ ເຮົາຕີງນະ ແລ້ວມັນບໍ່ຖືກບໍ່ຈັກ.
ປູນ ເພິ່ນກໍຫຍັບໄປໄກແທ້ໆເນາະ ແມ່ນ້ອງເດືອນເພິ່ນກໍໄດ້. ແມງໄມ້ແມງຕອກກໍຊິຫຼາຍປະລຸງເອີຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືກຊ້ຳປະລຸງເອີຍ ສາມບາດຍໍເລີຍ. ແມງໄມ້ກໍຫຼາຍປະລຸງເອີຍ. ພໍມາຮອດນີ້ກະຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມຕອນບ່າວຂວັນໄປສອນກັນແລ້ວກັນປະລຸງເອີຍ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ມາກັນຕໍ່ປະລຸງບາດນີ້ ແມງໄມ້ກໍຫຼາຍ. ປາດ ປາບ່າວບຸນເພັງ
ມັນ ປາຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາພວກປານ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
ປານ້ອຍປະລຸງເອີຍ. ສຳລັບຂອງເຮົາປະລຸງ
ຂອງກໍໄດ້
ນີ້ແຫຼະປາກໍໄດ້
ປານ້ອຍ ເພາະປາໃຫຍ່ມັນຕ້ອງແຫ່ ແມ່ນ ແຫ່ກໍຈັກວ່າຊິຖືກບໍ່ຈັກເນາະ ຕຶກແຫ່ກໍໄດ້. ປາ ເກັບຂີ້ເຫຍື້ອອອກແລ້ວຈັ່ງຊິສັ່ນເອົາ.
ນີ້ແຫຼະ ດັນດົນມາໄກແສນໄກປະລຸງເອີຍ ເພື່ອປາສິ່ງນີ້ແຫຼະ ປານ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າແມ່ນ້ອງເດືອນກັບແມ່ນ້ອງໜູນາເພິ່ນກຳລັງຕຶກສະດຸ້ງກັນປະລຸງ ເຮົາກໍມາສອນກັບບ່າວບຸນເພັງ ຫຼືວ່າພໍ່ນ້ອງເດືອນເພິ່ນເນາະ. ປາກຸ້ງປະລຸງເອີຍ. ປາ ປາຫຍັງຄືບັກບານນີ້ນີ້?
ປາເປົ້າເດ້ໂຕນະ
ປາເປົ້າປະລຸງ. ຈະໄດ້ກັບປາລໍລຸ້ນລໍຊົມກັນປະລຸງເອີຍ ບ່າວຂວັນກໍຊິໄດ້ເກັບຕໍ່ເນາະ ເພາະວ່າພາສາບໍ່ແລ້ວເດ້ປະລຸງເອີຍ ຄະແນວນີ້ ຊິຈະພາກັນເກັບກັບບ່າວບຸນເພັງກັນຕໍ່ ລອບທີສອງປະລຸງບາດນີ້ ໄປໄດ້ພໍ່ນ້ອງເດືອນ.
ໂອ້ຍ ແจ๋ວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ມັນມີນ້ຳໃນ
ປາຫຍັງນະ ໃຫຍ່ໆນະ?
ປາຜັນ
ປາຜັນ. ປາດ ບໍ່ເຄີຍເຫັນປະລຸງ.
ໄດ້ບໍ່ ພາບໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວບ່າວບຸນເພັງ.
ມາ ຂອງນ້ອຍເຮົາມາ.
ປະມານນີ້ ເຮົາກໍຊິໄດ້ສອນລອບຕໍ່ໄປປະລຸງ ໃຫ້ບ່າວບຸນເພັງເພິ່ນເອົາກ່ອນ. ປາດ ກຸ້ງແມ່ນ້ຳຂອງປະລຸງເອີຍ
ແມ່ນ້ຳຂອງ ໂຕສ່ຳນິ້ວກ້ອຍ ສ່ຳນິ້ວມື. ໄປ ມາ ມາ
ມາ ໃຫ້ບ່າວບຸນເພັງເອົາເລີຍປະລຸງບາດນີ້.
ງາມ ງາມໃນລອບນີ້ນະ ງາມໃນລອບນີ້. ຈັບໃຫ້ກ່ອນເດ້ ຈັບແບບເມື່ອກີ້ນີ້ ຈັບແຍງນະ ມັນຊິໄປເບິດ.
ນີ້ບໍ່?
ເອີ ພັນເຊີຍປາຕົວນີ້ ເບິ່ງ ຍັດໃສ່ຂອງເບິ່ງດູ.
ສັງເກດຂອງເຮົາປະລຸງ.
ปลาปักเป้ามันสิบ่กัด
หลังจากนี้ป้าลุง เฮาก็จะไปนำเอาแม่น้องหนูนากับแม่น้องเดือนมาเก็บซอยป้าลุง แม่นบ่พ่อน้องเดือน
แม่น
เฮาก็สิให้พ่อน้องเดือนเพิ่นถ่าอยู่นี่เนาะ แล้วก็เจ้าของเพิ่นมา ไปนำกันบ่ เดี๋ยวเฮาสิถ่าอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่า
เดี๋ยวจะเป็นอันนี้ อันนี้ เออ จะถ่าอยู่นี่ก็ได้ ข้อยสิไปเอามองเลยก่อน
แม่น ให้พ่อน้องเดือนเพิ่นไปเอามองป้าลุงเอ้ย
เป็นอันนี้ ล้นของว่าซั่น
ล้นของแล้ว ป๊าดโต นี่แหละ มาหาปลาของครั้งแรกป้าลุง
ที่เฮ็ดได้หลาย
มาด้วยความหมานเนาะบ่าวบุญเพ็ง
แม่น แต่เก่าก็บ่ได้ถืกแนวนี้นะ แต่ว่า
ขออนุญาตนำป้าลุงเอ้ย แมงไม้หลาย
โอเค
บ่าวบุญเพ็งเพิ่นกำลังยะหันล้างป้าลุง มาเบิ่งดูบ่าวบุญเพ็ง มาเบิ่งใกล้ๆดู ว่าเป็นจังใด
โอ้ เต็มของได้พี่น้อง เต็มของได้พุ้น เต็มของ แต่ว่าของก็
โอ้ย ปลายังมาเบิ่งดูฮะ ใหญ่ๆนะ
ปลาผันนะบ่ มันอยู่ลุ่ม
มันอยู่ลุ่มว่าซั่น บ่าวบุญเพ็งเพิ่นก็สิไปนำเอาภรรยาเพิ่นหรือว่าเมียเพิ่นนั่นแหละ ไปแล้วป้าลุงบาดนี้ ป๊าด ฟ้าวแล่นฟ้าวหยังดีใจเพิ่นว่า สิได้ไปอ้างเมียเพิ่น เมียเพิ่นตึกสะดุ้งอยู่พุ้นแหละ ตอนนี้ก็เหลือแต่บ่าวขวัญป้าลุงเอ้ย <coughs> รอถ่าเพิ่นต่อไป ป๊าด ฝั่งไทยเนาะป้าลุงเนาะ คนหาปลาก็หลายหลายป้าลุง ได้ยินแต่เสียงจักรเสียงเฮือเพิ่น พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแหละป้าลุง บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ป้าลุงเอ้ย แมงไม้หลายขนาด จะได้ก็รอดูคลิปต่อไปของบ่าวขวัญเลยป้าลุงเอ้ย คลิปหาปลาคือเก่าหั่นแหละ ก็สิต่างเก่าหน่อยหนึ่ง จังใดก็พ้อกันโอกาสหน้าเด้อป้าลุงเด้อ สบายดี